มาดูมื้ออาหารนะคะ เป็นข้าวต้มนะคะ เป็นข้าวกล้อง ผัดบรอกโคลี ผักรวมนะคะ ไข่เป็ดต้ม ปลาอินทรีทอด ผลไม้ก็จะเป็นมะละกอสุกนะคะ กับถั่วแระ
หลังมื้ออาหารค่ะ โปรไบโอติกทุกวันนะคะ ลำไส้ต้องมีจุลินทรีย์ที่สมดุล มดลูกก็ต้องมีจุลินทรีย์ที่สมดุลนะ เราก็เลือกจุลินทรีย์ที่ใช่เพื่อชาวเราเนาะ ปลอดภัยและใช่นะคะ
ช่วงฝังตัวอ่อนก็ยังคงทานนะคะ ตั้งครรภ์ไปแล้วก็ยังคงทาน ให้นมก็ทาน อร่อย
แม่ๆคะ ครูก้อยไปดูระบบหลังบ้านมา พบว่าแม่ๆที่ดูคลิปความรู้เกี่ยวกับผู้มีบุตรยากของครูก้อยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ยังไม่ได้กดติดตามเพจนะ ครูก้อยเตือนนะแม่ๆนะ รีบกดติดตามเพจ Baby and Mom เอาไว้เลย กดติดตามกด Follow แล้วก็กดรายการโปรดหรือว่า Favorite ไว้เลย ครูก้อยมั่นใจว่าความรู้ยิ่งมากโอกาสสำเร็จยิ่งสูง กดเลยค่ะแม่ๆ